เซียนเต๋าเขย่าโต๊ะ สวัสดีครับ พบกับเซียนเต๋าอีกครั้ง ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม คัดบอลเด็ดเกล็ดบอลดัง ยังอยู่ในรายการศึกยูโรรอบคัดเลือกครับ วันนี้เราจัดกัน ห้า คู่ที่น่าสนใจ ประกอบไปด้วยเนเธอร์แลนด์พบกับยิบรอลตาร์ ไอร์แลนด์เจอกับฝรั่งเศส โปแลนด์เจอกับแอลเบเนีย สวีเดนเจอกับอาเซอร์ไบจาน และมอนเตเนโกรเจอกับเซอร์เบีย โดยทุกคู่เนี่ยจะแข่งในเวลาเดียวกันครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้า จะไปเริ่มกันที่เนเธอร์แลนด์กันก่อนครับ เปิดบ้านเจอกับยิบรอลตาร์ เกมนัดแรกเนี่ยเนเธอร์แลนด์ต้องบอกว่าย่ำแย่สุดๆครับ พวกเขาลงเล่นเจอกับตัวเต็งของกลุ่ม บุกไปแพ้ฝรั่งเศส สี่ประตูต่อศูนย์ ประเดิมคัดเลือกยูโรด้วยการไม่มีแม้แต่แต้มเดียว และนับเป็นการแพ้เกมแรกด้วยนะ หลังจากที่ไม่แพ้ใครมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับส่วนผลงานเกมในบ้านยังคงยอดเยี่ยมครับ ห้า นัดหลังเสมอ สอง ชนะ สาม ทางด้านยิบรอต้าทีมผู้มาเยือนครับ ผลงานของพวกเขาในเกมประเดิมนัดแรกก็ไม่ต่างกันเลยครับ กับเนเธอร์แลนด์เนื่องจากเปิดบ้านแพ้กรีซไป สามศูนย์ ส่วนผลงานเกมเยือนเนี่ยโอ้โห อาการไม่ดีจริงๆครับ ห้า เกมหลังแพ้ทุกนัด ส่วนผลงานในการเจอกันของทั้งสองทีมเนี่ยล่าสุดเลยนะครับ ย้อนไปไม่ไกลนักเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เนเธอร์แลนด์เนี่ยชนะทั้งไปและกลับเลยนะครับ แล้วก็ถล่มเละเลยทั้งสองนัดไปดูรายชื่อผู้เล่นในเกมนี้กันก่อนครับ สำหรับเนเธอร์แลนด์เจ้าบ้านจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นแจสเปอร์ซิลเลเซนแนวรับสี่รายดาลี่บินโมจิลฟันไดนาธานาเก้เดนเซลดุมฟรีแดนกลางสามคนครับเดวิดคราเซนมาตินเดรูนจอยจีนิโอไวนาดุมส่วนแนวรุกมีดอนเยนมาเลนเมมฟิสเดปายและกองหน้าเป็นวัลเวกฮอสส่วนทางฝั่งยิบรอต้าทีมเยือนครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นเดโคลิงแนวรับสี่รายแจ็คเซอร์เจนรอยอลันชิปโปลิน่าเบอร์นาร์ดโลเปส มัสคาเลนฮัส โอริเวโรส่วนแดนกลางสี่คนมีจูเลียนวาลาลิโน แกรมทอริล่า เกวียนโลแนน อีธานบิตโต หน้าคู่เป็นเรียมวอลเกอร์และลีคาเซโร อัตราต่อรองคู่นี้ครับไม่ต้องแปลกใจครับฮอลแลนด์ต่อ หก ลูกครับ โอ้โห เราเจอกันอย่างที่บอกครับ สอง นัดหลังเนี่ยในรายการคัดฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเนเธอร์แลนด์เกมแรกเนี่ยบุกไปถล่มยิบรอลตาร์ เจ็ดศูนย์ ครับ อีกเกมนึงก็กลับมาชนะในบ้าน หกศูนย์ แต่เกมล่าสุดของเนเธอร์แลนด์เนี่ยต้องบอกว่าพลาดอย่างหนักครับแพ้ทีมรองแชมป์โลกฝรั่งเศสไป สี่ศูนย์ ครับแบบโอ้โหหมดรูปเลยทว่าผลงานเกมในบ้านพวกเขายังคงยอดเยี่ยมครับแพ้ครั้งสุดท้ายเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบ เลยนะสถิติตอนนี้ สิบห้า นัดหลังเนี่ยชนะ สิบสาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครครับส่วนยิบรอต้าเกมแรกก็แพ้กริสมาแบบสู้ไม่ได้ครับ สามศูนย์ แต่ผลงาน สี่ นัดเนี่ยถ้าเรานับกันถึงอัตราการต่อรองเนี่ยพวกเขากินเต็มไปถึง สาม นัดนะมีเกมล่าสุดเลยครับที่เสมอไปนะครับเพราะกริสเนี่ยต่อ สาม ลูกส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยเพิ่งจะมาพลาดท่าเสียเต็มเกมแรกเองนะครับก่อนหน้านี้ก็มีได้เต็มหนึ่งเกมได้ครึ่งหนึ่งเกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมคือโอ้โหอัตราการต่อรองมันสูงจริงๆครับยิบรอต้าเนี่ยทีมเยือนรั้งอันดับที่ส สองร้อย นะครับเป็นทีมที่อยู่อันดับต่ำกว่าหลักร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่กี่ทีมนะในยุโรปส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็น top six ของโลกครับทำให้อัตราการต่อรองเนี่ยมันสูงไปจนถึงตอนนี้หกลูกแล้วคือมองว่าเนเธอร์แลนด์ยังไงก็ถล่มครับเหลือแค่ว่ามันจะถึงหกลูกหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้เนี่ยให้โปรตุเกสไปนะครับล่าสุดเนี่ยที่โปรตุเกสต่อห้าลูกครึ่งเนี่ยยิงไม่ถึงอะยิงไป สี่ศูนย์ คือมันเสียวๆอยู่เหมือนกันนะแต่เมื่อดูจากสถิติของการเจอกันทั้งสองนัดเนี่ยโหมันก็ไม่ต่ำกว่าหกลูกอะแล้วก็เกมแรกเนี่ยเนเธอร์แลนด์แพ้มา สี่ศูนย์ นะเราคิดกันง่ายๆว่าเกมนี้ยังไงก็ชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีอะไรมาหยุดสามแต้มของเนเธอร์แลนด์ได้แต่พวกเขาจำเป็นจะต้องยิงให้ได้เยอะที่สุดเพื่อประตูได้เสียอาจจะมีผลในช่วงการตัดสินในเกมสุดท้ายเพราะฉะนั้นเซียนเต๋าขอเขย่าต่อเนเธอร์แลนด์ยิงแรงซัดครึ่งโหลไปต่อกันที่คู่ของไอร์แลนด์ครับเจอกับฝรั่งเศสยังอยู่ในกลุ่มเดียวกันเลยครับไอร์แลนด์เนี่ยจะประเดิมเกมนัดแรกของศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเกมนี้นะพวกเขายังไม่ได้ลงเล่นเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีห้านัดเนี่ยชนะไปถึงสามครับแพ้สองเกมล่าสุดก็เมื่อสัปดาห์ก่อนลงเล่นในศึกกระชับมิตรทีมชาติครับเปิดบ้านชนะลัตเวียไป สามสอง ส่วนเกมในบ้านห้านัดหลังก็ชนะสามแพ้สองครับทางฝรั่งเศสเนี่ยฟอร์มหรูครับจบฟุตบอลโลกมาได้รองแชมป์ประเดิมในศึกยูโรรอบคัดเลือกเจอกับทีมที่ต้องบอกว่าเป็นคู่ปรับสมน้ำสมเนื้อแต่อัดซะเละเลยครับฝรั่งเศสเปิดบ้านชนะเนเธอร์แลนด์ไป สี่ศูนย์ ครับส่วนเกมนอกบ้านของพวกเขาเนี่ยห้าเกมหลังเนี่ยเพิ่งมาแพ้เป็นเกมแรกครับก่อนหน้านี้ชนะสองเสมอสองทั้งสองทีมครับเจอกันมาในเกมล่าสุดครับในปี สองพันสิบแปด นะเป็นกระชับมิตรทีมชาติฝรั่งเศสเปิดบ้านชนะไป สองศูนย์ ความพร้อมในเกมนัดนี้ไอร์แลนด์ครับเจ้าบ้านจะมาในระบบ สามห้าสอง ครับผู้รักษาประตูเป็นเควินเคเลเฮอร์แนวรับสามรายครับดาราโอเชียนาธานคอลลินส์แอนดรูโอโมบาไมเดลแดนกลางห้าคนครับโอดาร่าบราวโมลัมบี้สมอลโบนโดเฮอร์ตี้ส่วนหน้าคู่เป็นอีแวนเฟอร์กูสันและมิเชลโอบาเฟมีทางฝั่งทีมผู้มาเยือนครับฝรั่งเศสจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งผู้รักษาประตูเป็นไมค์ไมแนนแนวรับสี่รายจูสกุนเดอิบราฮิมาโคนาเต้ดาโยอุบาเมกาโนทีโอเอนันเดสแดนกลางสองคนครับออเรเลียนชูอาเมนีอาเดียนราบิโอแนวรุกมีคิงลี่สโกมันอองโตนี่กริสมันอองตวนกิสมันคิเลียนเอ็มบัปเบ้และหน้าเป้าเป็นแรนดัลโคโรมูอานีอัตราต่อรองของคู่นี้ครับเป็นฝรั่งเศสทีมเยือนบุกมาต่อลูกควบลูกครึ่งครับผลงานของไอร์แลนด์เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าห้าเกมหลังพวกเขาตายทุกเกมเลยในอัตราการต่อรองนะไปต่อคู่แข่งหรือว่าเป็นฝ่ายรองเนี่ยก็แพ้ทั้งหมดนะครับทำกำไรไม่ได้เลยส่วนเกมในบ้านสามนัดติดต่อกันแล้วครับที่พลาดท่าเจ๊งทุกเกมทางฝั่งฝรั่งเศสกลับกันครับนี่คือทีมที่ทำกำไรได้มากถึงสี่นัดจากห้านัดหลังสุดและอีกนัดนึงเนี่ยคือการเจ๊านะครับเสมอกับอาร์เจนตินาในรอบชิงฟุตบอลโลกเท่ากับว่าห้าเกมหลังเนี่ยไม่ทำให้นักลงทุนต้องผิดหวังครับมีแค่ในช่วงปลายปีก่อนครับใน ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกสามนัดติดต่อกันในการเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยพวกเขาเจ๊งไปสองนัดเจ๊งครึ่งอีกนัดนึงพูดง่ายๆคือเสียทุกเกมอัตราการต่อรองวันนี้เนี่ยดูฝั่งฝรั่งเศสบุกมาต่อประมาณลูกควบลูกครึ่งอาจจะไหลไปถึงลูกครึ่งนะนะเพราะฉะนั้นพวกเขาต้องชนะอย่างน้อยๆนะครับหนึ่งประตูขึ้นไปคือมองดูแล้วเนี่ยไอร์แลนด์อาจจะศักยภาพต่ำกว่าครับด้วยอันดับโลกปัจจุบันเนี่ยฝรั่งเศสอันดับสามไอร์แลนด์สี่สิบแปดแต่ที่น่าสนใจครับไอร์แลนด์ทีมนี้เป็นทีมที่ไม่แพ้เกินหนึ่งประตูมันโอ้โหอย่างยาวนานแล้วอะเอาเกมเกมในบ้านนะเอาง่ายๆเลยไอร์แลนด์เนี่ยไม่แพ้เกินหนึ่งประตูมาต้องบอกว่าเกินห้าปีแล้วครับคือเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยค่อนข้างเหนียวแน่นแพ้ยากนะครับในช่วงยี่สิบนัดหลังเนี่ยนะครับย้อนไปยี่สิบนัดแพ้แค่เพียงห้าเกมเท่านั้นแล้วก็แต่ละเกมที่แพ้คือแพ้ด้วยสกอร์ขาดเพียงแค่ประตูเดียว สองหนึ่ง หนึ่งศูนย์ มีอยู่แค่นี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเราไปสังเกตดูครับการเจอกับฝรั่งเศสหกนัดหลังสุดของไอร์แลนด์เนี่ยแพ้ฝรั่งเศสเกินหนึ่งประตูแค่เกมเดียวหากจะย่อให้มันสั้นลงกว่านั้นอีกนิดนึงเกมในบ้านที่เจอกับฝรั่งเศสพวกเขาแพ้ฝรั่งเศสแค่ หนึ่งศูนย์ ทั้งสองเกมเพราะฉะนั้นมองว่าเกมนี้โอกาสที่ฝรั่งเศสจะชนะมีครับแต่โอกาสที่จะยิงเกินหนึ่งประตูค่อนข้างยากหน่อยจากสถิติที่ว่ามาเซียนเต๋าขอเขย่ารองไอร์แลนด์ต่อแพงต้องจัดไปดูกันอีกหนึ่งคู่ครับหนึ่งสนามสำหรับโปแลนด์เจอกับแอลเบเนียทีมเจ้าบ้านครับโปแลนด์โอ้โหต้องบอกว่าอาการไม่ดีเลยนะครับพวกเขาสามนัดหลังสุดแพ้ทุกเกมแล้วโดยเฉพาะเกมล่าสุดในศึกยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยไม่มีแต้มครับบุกไปแพ้เช็ค สามหนึ่ง ส่วนเกมในบ้านครับห้าเกมหลังชนะสามแพ้สองทั้งฝั่งแอลเบเนียจะประเดิมเกมนัดนี้เป็นนัดแรกครับในศึกยูโรรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้ห้าเกมหลังครับเสมอสองแพ้สองและชนะแค่เพียงเกมเดียวส่วนผลงานเกมนอกบ้านของพวกเขาห้านัดเนี่ยไม่ชนะเลยนะครับแพ้สามเสมอสองทั้งคู่เจอกันมาล่าสุดก็คัดฟุตบอลโลกครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองโปแลนด์ชนะทั้งไปและกลับเลยครับเราไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงกันครับทั้งสองทีมวันนี้เนี่ยโปแลนด์เจ้าบ้านครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นวอเชกเชสนีแนวรับสี่รายนิโคล่าซาเรสกี้ยาคุบอีเวียร์แจนเบนาเรตเซมิสวัฟแฟรงโคสกี้ส่วนแดนกลางสี่คนครับเปียเตอร์ซิลินสกี้คาโรริเนนตี้เดเมียนซิมันสกี้เซบาสเตียนซิมันสกี้ส่วนหน้าคู่ครับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และคาโรสไวเดอร์สกี้ทั้งฝั่งแอลเบเนียทีมเยือนครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ผู้รักษาประตูเป็นอีทริตเบลลิชาแนวรับสามรายเอเนียมิฮัชมารัชคัมบูล่าเอเดรียนพัชลามีแดนกลางครับอัดมาห้าคนครับฮัตรอชลาซี่อัสลานีโชกาตเลนจานีส่วนหน้าคู่ครับใช้จูเลียโนสกาและเออร์เนสมูซี่โหลงสละอี้หมดเลยทั้งสองทีมไปดูอัตราการต่อรองกันบ้างครับคู่นี้เนี่ยทางฝั่งโปแลนด์แหละครับเจ้าบ้านครับต่อครึ่งครบลูกด้วยอันดับโลกที่เหนือกว่าครับโปแลนด์อยู่อันดับยี่สิบสองแอลเบเนียหกหกครับโหเลขคู่แล้วก็เจอกันมาสองนัดเนี่ยก็ต้องบอกว่าโปแลนด์ทำได้ดีกว่านะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจอกันในฟุตบอลกระชับมิตรก็โปแลนด์ชนะทั้งสองนัดแหละแต่มันย้อนไปไกลหน่อยแต่จะเอาให้ใกล้สุดคือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับทั้งคู่เนี่ยเจอกันในเกมนัดแรกโปแลนด์เปิดบ้านถล่มไป สี่หนึ่ง นัดที่สองบุกไปเยือนแอลเบเนียโปแลนด์ก็ย้ำชัยครับชนะอีก หนึ่ง ศูนย์ แต่โปแลนด์สามเกมหลังครับพวกเขาเจ๊งทุกนัดครับแพ้ทุกเกมแล้วก็ทำกำไรไม่ได้เลยส่วนเกมในบ้านเนี่ยเพิ่งจะมาปลดล็อกทำกำไรเป็นเกมแรกในเกมกระชับมิตรเมื่อปีก่อนนะครับไปดูทางฝั่งแอลเบเนียครับเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ค่อนข้างกระท่อนกระแท่นครับเพราะพวกเขาชนะเพียงเกมเดียวในรอบสิบเอ็ดนัดหลังแล้วก็ทำกำไรได้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นนะครับจากสิบเอ็ดนัดหลังเช่นกันส่วนผลงานเกมเยือนนะเรามาดูเกมเยือนของทางแอลเบเนียครับแอลเบเนียเนี่ยเกมเยือนก็ไม่ได้ถือว่าโดดเด่นนะห้าเกมหลังก็ไม่ชนะเลยอะแพ้สามเสมอสองคือถ้ามองเนี่ยโปแลนด์เหนือกว่าครับเกมนี้คือถ้าราคามันต่อสักหนึ่งลูกลูกควบเนี่ยต้องบอกว่าโอ้อาจจะเป็นงานยากของโปแลนด์ละที่จะยิงเกินหนึ่งประตูด้วยฟอร์มการเล่นณปัจจุบันแต่ด้วยราคาเปิดมาครึ่งควบลูกอย่างเงี้ยถ้าไม่เกินหนึ่งลูกเนี่ยมองว่ามีโอกาสครับที่โปแลนด์จะเฉือนชนะเบียดชนะได้เนื่องจากว่าได้เล่นในบ้านด้วยหนึ่ง สองโปแลนด์เนี่ยยังไม่มีคะแนนนะครับในเกมนัดแรกพวกเขาแพ้มาเพราะฉะนั้นเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านอย่างนั้นก็ต้องเน้นให้ถึงที่สุดอันดับโลกต่างกันเยอะครับพอสมควรเกินเท่าตัวมองว่าเกมนี้ด้วยฟอร์มการเล่นของทั้งคู่ที่ยังกระท่อนกระแท่นแต่โปแลนด์เนี่ยเหนือกว่าราคาพอน่ารักน่าลุ้นเซียนเต๋าขอเขย่าต่อโปแลนด์แสนอุราคู่ที่สี่ครับของวันนี้เราจะไปดูกันในเกมที่สวีเดนนะครับเจอกับอาเซอร์ไบจานครับสวีเดนลงเล่นในเกมนัดแรกของศึกฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกเนี่ยต้องบอกว่าย่ำแย่มากกาดอกจันเลยครับเพราะว่าแพ้คาบ้านกับเบลเยียมไป สามศูนย์ ครับไม่มีแต้มแล้วก็ยังไม่มีประตูส่วนผลงานเกมในบ้านครับพวกเขาห้าเกมเนี่ยชนะสามแพ้หนึ่งและเสมอหนึ่งอาเซอร์ไบจานครับเกมแรกก็แพ้มาครับในศึกยูโรรอบคัดเลือกครับบุกไปแพ้ออสเตรีย สี่หนึ่ง เช่นกันครับเกมในบ้านพวกเขาห้าเกมหลังเนี่ยมีแพ้สองชนะสามทั้งคู่เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะโอ้น่าแปลกใจนะครับนี่จะเป็นเกมแรกในประวัติศาสตร์ของทั้งสองทีมเราจะพาไปดูสิบเอ็ดผู้เล่นนะครับที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงเล่นในเกมนัดนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านครับสวีเดนจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นโรบินโอเซนนะครับสี่รายลุควิกออกุตินสันคราร์กตาเฟลวิกเตอร์เลนเดอร์ฟลินุสวักวิชแดนกลางครับสี่คนเอมิลฟอสเบิร์กมาเทียสแวนเบิร์กคริสตอฟเฟอร์โอซันเดยันคลูเชฟสกี้ส่วนของหน้าคู่ครับอเล็กซานเดอร์อีซักและซลาตันอิบราฮิโมวิชทั้งฝั่งทีมเยือนอาเซอร์ไบจานครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นยูซิฟอิมานอฟแนวรับสี่รายฮอตจัตฮาร์ดเวอร์ดี้บารุมมุสตาฟาซาดาบักติยาฮาซานาลิซาเดเอลวินจาฟากูลิเยฟแดนกลางสองคนครับเอ็ดดี้อิสลาฟิลอฟริชาร์ดอัลเมดาส่วนแนวรุกมีโอซานคอกคูเอมินมามูนอฟรามิลเชดาเยฟและหน้าเป้าเป็นเรนาดดาดาซอฟอัตราการต่อรองของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งสวีเดนเจ้าบ้านครับต่อสองลูกเต็มๆด้วยอันดับครับปัจจุบันสวีเดนยี่สิบสามอาเซอร์ไบจานเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลยถูกมองว่าน่าจะยิงเกินสองประตูนะสำหรับสวีเดนคือเราไปดูก่อนครับทั้งสองทีมเนี่ยน่าแปลกอย่างหนึ่งคือก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานต้องบอกว่าร้อนแรงจริงๆสวีเดนเนี่ยชนะมาสี่เกมรวดแล้วก็เป็นสี่เกมที่ทำกำไรได้ทุกนัดนะแต่เพิ่งมาสะดุดแพ้ เกมในบ้านนัดแรกที่เจอกับเบลเยียมนะครับส่วนอาเซอร์ไบจานครับก่อนหน้านี้พวกเขาห้าเกมหลังชนะรวดทุกเกมและเป็นห้านัดที่ทำกำไรได้ทุกนัดก่อนจะมาแพ้เกินแต้มต่อในเกมล่าสุดนี่นะครับนี่คือผลงานของทั้งสองทีมคือในช่วงก่อนหน้านี้นะทำได้ดีมาทั้งคู่เลยนะครับผลงานโดดเด่นแต่เพิ่งมาพลาดในเกมล่าสุดนี่เองเช่นเดียวกับเกมในบ้านครับชนะติดต่อกันมาสามนัดทั้งคู่ครับก่อนจะมาแพ้ในเกมล่าสุดคือมองแล้วคู่นี้เนี่ยผลงานเพิ่งมาโดนตบหนักๆในเกมล่าสุดนี่เองมาแพ้กันทั้งคู่เลยทั้งการเล่นในบ้านของสวีเดนและการเยือนของอาเซอร์ไบจานและเกมนี้จะต้องเล่นในบ้านและจะต้องออกมาเยือนเหมือนเดิมมองว่าโอกาสที่สวีเดนจะชนะสูงกว่าครับคืออาเซอร์ไบจานเนี่ยอันดับโลกต่ำนะต่ำมากครับต่ำกว่าไทยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนสวีเดนอยู่อันดับยี่สิบสามของโลกคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงศักยภาพเนี่ยมีโอกาสจะได้ต้องต้องไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกก็แหละแต่ไปเพย์ออฟไม่ผ่านนะครับคือหนึ่งประตูของสวีเดนเนี่ยยังไงก็มาแน่เผลอๆสองประตูอ่ะคือมีโอกาสได้สูงอ่ะสวีเดนชนะเกินหนึ่งลูกอ่ะพอถ้าไปดูช่วงหลังเนี่ยสวีเดนก็มีชนะ สองศูนย์ นะมีเห็นบ้างนะครับเจอกับทีมที่ศักยภาพไม่สูงนักเนี่ยย้อนกลับไปมีเจอโคโซโวแหละครับที่ชนะ สามศูนย์ ได้ก็เกินแต้มต่อแต่นั่นเลยครับทางฝั่งของอาเซอร์ไบจานเองเนี่ยพวกเขาก็แพ้ สามศูนย์ ก็มีเห็นครับมีแพ้คาบ้านในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเนี่ยแพ้ไอร์แลนด์ สามศูนย์ แพ้โปรตุเกส สามศูนย์ อย่างเงี้ยคือมองว่าเกมนี้ก็ด้วยอันดับโลกต่างกันเยอะครับการที่โบอ่าสวีเดนจะต่อสองลูกเนี่ยมันก็ make sense มองว่าอาจจะยิงถึงกับสองประตูต้องไปลุ้นไม่ได้สามแล้วกันแต่เกินหนึ่งลูกอะมีแน่คิดว่ามีแน่นะถ้าจะอยู่ฝั่งที่น่าจะทำกำไรได้มากกว่าก็น่าจะเป็นสวีเดนเจ้าบ้านครับเพราะฉะนั้นเซียนเต๋าขอเขย่าต่อสวีเดนเข็นฟอร์มเก่งไปปิดท้ายกันที่คู่ของมอนเตเนโกรครับเจอกับเซอร์เบียนี่ก็เป็นศึกบิ๊กแมตช์ศึกบ้านพี่เมืองน้องนะครับมอนเตเนโกรลงเล่นประเดิมเกมนัดแรกของคัดเลือกยูโรก็เบียดชนะบัลแกเรีย หนึ่งศูนย์ ทางฝั่งเซอร์เบียก็เช่นกันครับเปิดหัวนัดแรกพวกเขาก็เอาชนะทางด้านของลิทัวเนียไป สองศูนย์ ครับคว้าสามแต้มด้วยกันทั้งสองทีมเลยส่วนผลงานเกมในบ้านของมอนเตเนโกรเนี่ยก็ห้าเกมชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งทางฝั่งเซอร์เบียก็ไม่แพ้ใครครับห้าเกมหลังชนะเกมเยือนไปถึงสี่นัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดทั้งคู่ครับเจอกันมาสองเกมในยูฟ่าเนชั่นลีกเป็นเซอร์เบียชนะทั้งสองนัดครับในปีสองพันสิบแปดนะครับย้อนไปค่อนข้างไกลหน่อยครับห้าปีก่อนความพร้อมในเกมนัดนี้ครับของทั้งสองทีมจะเริ่มที่เจ้าบ้านครับมอนเตเนโกรจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นมิลานมิยาโตวิชแนวรับสี่รายลิสโตราดูโนวิชอีกอร์วูยาซิชสเตฟานซาวิชมาโกเวโซวิชแดนกลางสามคนครับมาโกบากิชอเล็กซานดราเซกิชวูคานไซเซวิชแนวรุกมีเซอัตฮักซาบาโนวิชอดัมมารูซิตหน้าเป้าเป็นมิโคลาคริสโตวิชครับทั้งฝั่งเซอร์เบียทีมเยือนครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นมิลินโควิชซาวิชแนวรับสามรายสตาฮินยาเอลาโควิชเนมันยากูเดลสตาฮินยาพาฟโลวิชแดนกลางสี่คนอันดริยาซิฟโควิชมาโกกรูยิชเซอร์เกมิลินโควิชซาวิชฟิลิปคอสติชแนวรุกมีดูซานทาดิชดูซานวราโฮวิชหน้าเป้าเป็นอเล็กซานดรามิโตรวิชเป็นสองทีมที่ต้องลงท้ายด้วยวิชวิชวิชซิสนะครับเพราะว่าอยู่ในระแวกใกล้ๆรัสเซียนะครับก็ประมาณนี้อัตราการต่อรองของคู่นี้เป็นทีมเยือนครับอย่างเซอร์เบียบุกมาต่อครึ่งลูกด้วย อันดับโลกครับแม้ว่ามอนเตเนโกรฟอร์มก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะแต่ว่าพวกเขาอยู่อันดับที่ถึงหกสิบเก้าครับส่วนเซอร์เบียเนี่ยยี่สิบเก้าและจากสถิติก็เป็นเซอร์เบียแหละครับที่ชนะได้สองเกมในการเจอกันสองครั้งแต่มันย้อนไปห้าปีก่อนอาจจะเอามาเปรียบเทียบอะไรไม่ได้เยอะนะมอนเตเนโกรก่อนหน้านี้เนี่ยผลงานไม่ดีเลยครับสี่นัดหลังเนี่ยแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งแล้วก็ทำกำไรไม่ได้เลยนะก่อนจะมาปลดล็อกในเกมล่าสุดนี่เองนะครับในปีสองพันยี่สิบสามเกมแรกประเดิมชนะมาส่วนเซอร์เบียลงเล่นในปีสองพันยี่สิบสามมาสองนัดเนี่ยพวกเขาชนะรวดเลยนะแต่ว่าทำกำไรได้เพียงแค่เกมเดียวเกมก่อนไปต่อซะเยอะครับไปต่อลิทัวเนียสามลูกครับแต่ยิงได้เพียงแค่สองประตูตายไปส่วนฟุตบอลโลกพวกเขาเนี่ยย่ำแย่ครับอย่างที่บอกครับว่าแพ้สองเสมอหนึ่งมีแค่แต้มเดียวตกรอบแรกแต่ผลงานเกมในบ้านของเซอร์เบียเนี่ยเด่นอยู่นะขออภัยครับผลงานเกมนอกบ้านของเซอร์เบียเนี่ยเด่นอยู่ห้าเกมหลังเนี่ยพวกเขาทำกำไรไปถึงสี่เกมมีตายไปเพียงแค่เกมเดียวแหละนะครับส่วนทางฝั่งของมอนเตเนโกรเกมในบ้านของตัวเองนะถ้าเรามองว่าเกมในบ้านของตัวเองก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ช่วงหลังๆเนี่ยก็แพ้ไม่ง่ายใช้คำนี้ดีกว่านะแพ้ไม่ง่ายมีแพ้ฟินแลนด์นะครับไป สองศูนย์ เมื่อปีก่อนนะแล้วก็แพ้อีกรอบนึงก็เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับไปแพ้ตุรกีแพ้อิสราเอลแพ้นอร์เวย์คือมองว่าเกมนี้มันอันดับโลกต่างกันนะครับต่างกันพอสมควรแหละแต่ด้วยมันเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรีครับมันเป็นเกมที่อยู่ในระแวกเดียวกันบ้านพี่เมืองน้องแล้วก็เกมนัดแรกก็เห็นแล้วครับว่าศักยภาพทั้งคู่ก็ไม่ธรรมดานะครับเซอร์เบียอาจจะดูดีกว่านิดๆนะครับแต่เซอร์เบียก็ทำให้เห็นมาแล้วครับว่าการเจอกับทีมที่ไม่ได้ศักยภาพสูงกว่าเท่าไหร่นักอย่างแคเมรูนในฟุตบอลโลกเนี่ยพวกเขาก็เสมออย่างสโลวีเนียนะครับเมื่อปีก่อนก็เสมอมาเพราะฉะนั้นมองว่าด้วยความมั่นใจของมอนเตเนโกรครับพวกเขาอาจจะชื่อชั้นเป็นรองแต่ได้เล่นในบ้านนี่แหละคือจุดแข็งหนึ่งคะแนนน่าจะขโมยได้ครับเกมนี้มองว่าโอกาสออกหน้าเสมอสูงที่สุดเพราะฉะนั้นด้วยทีมเยือนเป็นฝ่ายต่อเซียนเต๋าขอเขย่ารองมอนเตเนโกรโชยันครบถ้วนครับห้าคู่ห้าสนามเราจะไปสรุปกันครับว่าเซียนเต๋าเขย่าทีมไหนให้บ้างครับเนเธอร์แลนด์เจอกับยิบรอลตาร์ต่อเนเธอร์แลนด์ราคาหกลูกไอร์แลนด์เจอกับฝรั่งเศสรองไอร์แลนด์ราคาลูกควบลูกครึ่งโปแลนด์เจอกับแอลเบเนียต่อโปแลนด์ราคาครึ่งควบลูกสวีเดนเจอกับอาเซอร์ไบจานต่อสวีเดนราคาสองลูกมอนเตเนโกรเจอกับเซอร์เบียรองมอนเตเนโกรราคาครึ่งลูกขอให้โชคดีคืนนี้มีกำไร